มอง
ใช่พี่
ไกล
เดี๋ยวเราโดนยิงเราก็รู้
เราไม่มีเกาะอะมันมีเกาะกันไง
บางทีมันก็ไม่ค่อยมีใครเฝ้านะเว้ยพี่พวกเนี้ย
ใจอะ
มันเล่นชะล่าใจไอ้พวกเนี้ย ไม่เล่นเหมือนพวกเรานะ
โอ้เต็มเขาเลย เต็มเลย
ไหน ตรงไหนวะ
E S S S เห็นแล้วแล้วมันเห็นแล้วแล้ว
อ๋อนู่นไงนู่นไงขวาโอ้โหเต็มเลย ผมไม่มีเข็มทิศแต่ผมเลยไม่รู้ทิศอะไรบ้าง
เอาพี่เอาเปล่าผมพกมา5 ขวดอะ
เอาดิเอามาดิ พี่ระวังหัวลั่นนะเว้ย
เล่นเลยเปะล่าเปิดก่อนได้เปรียบ
มันเห็นเราอยู่นะ
นี่ไงป่าตรงนี้ได้ปะล่ะ
เดี๋ยวขึ้นไปมึงตัวแตกนะ
เฮ้ยตรงนี้มันไม่เห็นแล้วเว้ย
ผมมีอยู่พี่ผมอยู่มี
เปิดเลยวะพี่ ฮะ
มันมีคนสองกล้องอยู่นั่นน่ะแต่นะ
เออ ผมว่าผมยิงได้ เยอะว่ะทัวร์จีนมา5 คน มันหลบไปมุมไหนวะพี่
มันจะอ้อมเราแล้วเร็วๆมันจะอ้อมเราเนี่ย เอาพี่กุ้งไปไหนแล้ววะ
ดูบ้างดิพี่ดูบ้าง บ้างพี่กุ้งบ้างเหลืองอ่ะ
แต่ละกูไม่เห็นบ้างพี่กุ้งเนี่ยตอนนี้ <laughs> อ๋อดูเนี่ย มันน่าจะมีประมาณ
5 คน
4 คน คนหนึ่งระเบิดบ้านอยู่อีก3คนเฝ้า ผมว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะพี่
อ้อมไกลมากวะพี่ นี่มันอยู่เขานี้อยู่เขาหน้า ยิงกันปะ
นั่นแหละหนึ่ง มันไม่รู้เรายิงที่ไหนมันไม่รู้
โดน เกาะไปแล้ว
ชาร์จมันชาร์จมันชาร์จมัน ล่วงอีกระวังระวังมันมีเพื่อนอีกนะอีกตัวอยู่ไหนวะ
ตาย
น่าจะมี3 คนนะ
ไม่มีอีกเยอะเยอะเยอะ
โอ้ยเฮียนี่น้ำมันเต็มตัวเลย
ระวังมันมาอ้อมป่าเดิมเราอะ
ไม่มีอะไรละตัวมันมีแค่น้ำมัน24 ถัง เฮ้ยวิ่งอยู่ข้างล่างวิ่งอยู่ข้างล่างตัวนึงเห็นไหมเห็นไหม ยิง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 
โดน โดน
เหยียดเคเด้อแม่งแม่นยังวะ ไม่รู้มันโดนจุด45กูไปนัดหนึ่งด้วย <laughs> ไอตัวนี้เก็บของยัง เดี๋ยวไปดูตัวนู้นกันนะ น่าจะมีแค่นี้แหละ4 คนนั่นแหละ
อย่าชะล่าใจพี่
ไอตัวถือบ้านอ่ะพังไอตัวถือระเบิดบ้านอ่ะ เฮ้ยทำไมไอ้นี่ศพไอ้นี่มันตายอย่างเงี้ย มันตายแบบว่ากระดูกมันทับถุงอ่ะ
อ๋อเออต่อย ติด เฮ้ยพี่เลมมา
เฮ้ยไอ้นี่ของแน่นอยู่ เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่แล้วคนละกลุ่มแล้วเนี่ย
รู้ว่าไอ้นู่นก็ยังระเบิดอยู่
เออพี
แต่มันเอาระเบิดมานะ
่กุ้งมาเก็บไอ้ถุงนี้หน่อยมันมีลูกซองอยู่พี่เดี๋ยวผมแบ่งกระสุนลูกซองให้ผมเก็บลูกซองไม่ได้วะไอ้ตัวอยู่ข้างล่างเนี่ย
อะไรที่ติดอยู่เนี่ย
ผมหรือเปล่า วางหรือเปล่าพี่ยาวสไน
เฮ้ยผมมีเยอะ
ผมเก็บสไนมาว่ะแต่ผมมันรู้สึกมันไม่มีลูกนะ นู่นพี่ถุงอยู่นี่ถุงอยู่นี่ พี่ต้องนอนเก็บนะ เดี๋ยวผมดูฮะ
ทีมงานคุณภาพว่ะเรา
เราเล่นเราวางแผนไอ้ฮะเราไม่ได้เข้ามั่ว <laughs> ต้องนอนนี่นอนฝั่งนี้เออนอนฝั่งนี้แหละ กดแซดนอนนี่
ตอบกระสุนสไนให้แล้วนะพี่
กดแซดนอนนะพี่เออ
มันก็กลับมาอีกพาพวกมาด้วย
เราก็ไปจากตรงนี้ดิเฮียจะอยู่ทำมะเขืออะไรล่ะ อยู่ให้มันยิงหัวมึงเหรอ
ไปดูบ้านที่มันระเบิดกันปะล่ะ หรืออะไรหรือเปล่า พี่กุ้งกระสุนสไนสไนสไน สไนนี่นี่นี่ตอบที่พื้นนะ
เดี๋ยวไปหาที่ drop กระสุนลูกซองเลย เออโอเคโอเค
พรุ่งนี้บ้านเราหายเลย
มันไม่รู้หรอกว่าบ้านเราหลังเนี้ยโอ้โหมัน
มันแต่มันรู้มันถ้ามันเห็น GPS แต่มันจำได้เพราะแถวนี้ไปก็เริ่มช่างชื่อเสียงแล้วเหมือนกัน เนี่ยเป็นชื่อเสียงมาเกณฑ์ฝรั่งเขานะ
เอียดมาเลย
User entered your channel.
เบรกเอียดมาเลย
มันจะมีอะไรเหลือไหมเอ้ยห้องมันยังเปิดไม่หมดเนี่ย
ใครมา คนมาอยู่นะ
ปะโถเอ้ยปิดไมค์ตัวเองไว้ตั้งนานใน record
มัน แต่ มันไม่มีใครนะ
ผมว่ามันมีเยอะกว่านี้มันมีของข้างล่างนะ ข้างบนนะเห็นหลาย
เผลอ
ไปเก็บของกันดีกว่าไป
คนนะ
เผลอเผลอไอ้พวกนี้จะวิ่งเอาน้ำมันไปให้เพื่อนมันอยู่เชื่อผมเลย
อืมอาจจะ
มันน่าจะเป็นพวกเดียวกันนะเพราะว่ามันวิ่งไปไอตัวที่วิ่งข้างล่างอ่ะ ไอตัวที่ยิงตายล่าสุดเนี่ยมันวิ่งไปทางทิศระเบิดเนี่ย
เนี่ยไอตัวนี้มีน้ำมัน10ถัง ไอชุดผัง
ไอ ตัวแรกที่ยิงตายอ่ะ24ถังอ่ะ
ชวนพี่เลมมาดีไหมพี่
เนี่ยอยู่กับพี่อ่ะ24 ถัง
ชวนมาเลยชวนมาเลย ตะกี้ทักมาอยู่ เข้ามาเทียนมาแล้วใช่ไหม
ไม่รู้ใครเข้ามาแต่ได้ยินเสียงว่ามีคนเข้า TS มา
เก็บของก่อนดีกว่าอันดับแรก
นี่ไงเลม
โอเคมามา
เรื่องเอาเรื่อง
เฮ้ยคิดถึงเลมจัง
อะไรมาปล้น
เฮ้ย
เลย
แอบปล้นแอบชุบบุเปิดชาวบ้านอยู่
แต่มันเหลือห้องนึงอ่ะ
โอเค
รอมันเราไม่มีน้ำมันพอแล้วบ้านยังสร้างไม่เสร็จด้วยแหละ
ถ้าเผื่อไม่มีอะไรด้วยนะ
ว่า มือสไนเริ่มกลับมาอีกแล้วมือสไน
ไอ้เหี้ยโดนจุด45เข้าไปหลังแอนเลย
โอ้ได้ปลามาสองใบเลยเว้ย
ผมก็ได้กระเป๋ามา2ใบ
กระเป๋ามันแถวนี้มันไม่ค่อยใช่ปัญหาหรอกพี่ปัญหาคือปืนนะถ้าเจอปืนเล็กๆก็เก็บไปเลย
ไอ้เหี้ยเนี่ยมีเกาะโอ้
เออผมยิงหัวง่ายผมเล่นหัว รถมาที่พาย
เรื่อง
รถมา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 
แม่งมีเกาะเขาแดก
รถมาจากทิศไหนวะ ฝั่งทิศไม่ออก
พักบ้านหายพรุ่งนี้
พี่แรม อยู่เปล่า
มามา
ดิสเฉพาะของที่จำเป็นออกเลยอะ
ว่าไง
เล่นหรือเปล่า
เดี๋ยวพี่อัปเดต Windows แป๊บนึง
อุ้ย เสียงใครยิงอะไรวะ
โอ้ไม่ได้ยินเสียงพี่เลมสนาน
ใครยิงวะ
ถึงอดี โคตรแรงไม่ค่อยได้
เสียง ไม่ได้ยินเลยอ่ะไม่ได้ยินเสียงพี่เลมพูดอ่ะ
เออเสียงเลมเบามากเลยตอนนี้
เอาคลิปอัพให้ดูนะแป๊บนึง
อัดคลิปได้เหรอ่ะ
อัพอยู่เมื่อกี้อัดไว้แต่ไปปิดเสียงไมค์ตัวเองไว้ว่าเถอะเพิ่งมาเปิดตอนหลังๆเนี่ย
เอาเรื่อง อ๋อ